เชิญค่ะ
ทุกครั้งหลังซักผ้ามักจะมีคราบสกปรกติดอยู่ ตอนแรกคิดว่าน่าจะเป็นคราบผงซักฟอก ก็เลยเปลี่ยนมาใช้เป็นแบบน้ำแทน แต่มันก็ยังไม่หายอยู่ดี ไม่รู้เป็นเพราะเครื่องซักผ้าหรือเปล่า
งั้นพาไปดูหน่อยค่ะ ใช้เครื่องซักผ้ามานานแค่ไหนแล้วคะ
ประมาณปีกว่าๆค่ะ
แล้วปกติเคยล้างถังซักบ้างหรือเปล่าคะ
ต้องล้างด้วยเหรอคะ
ต้องล้างค่ะ เพราะจะมีสิ่งสกปรกตกค้างอยู่บริเวณถังซักด้านนอกที่เรามองไม่เห็น แต่จะง่ายกว่า ถ้าเปลี่ยนมาใช้เครื่องซักผ้า Haier ที่มีเทคโนโลยี Self Cleaning ล้างถังให้เราทุกครั้งที่ซัก โดยเครื่องซักผ้าจะปล่อย Smart Ball จำนวน ยี่สิบ เม็ดทำงานควบคู่กับพลังน้ำ เพื่อขจัดสิ่งสกปรกและแบคทีเรียที่เรามองไม่เห็น ให้ถังซักสะอาดอยู่เสมอ โดยที่ไม่ต้องไปกดปุ่มอะไรเพิ่มเลย มีในเครื่องซักผ้าของ Haier เท่านั้นค่ะ ซักผ้าไปพร้อมกับการล้างถัง ไม่เพิ่มเวลาซัก ไม่เปลืองน้ำ ประหยัดทั้งเงินและเวลา จบปัญหาคราบสกปรกติดผ้าในปุ่มเดียว ให้ผ้าสะอาด standard ใหม่ของการซักผ้า Haier